โอเคครับ สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ วันนี้ก็จะเป็นวิดีโอการสอนเกี่ยวกับในเรื่องของ Symptom ครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ อ่ะนักเรียนเคยสงสัยไหมครับว่า เวลาเราไปโรงพยาบาลใช่ไหม คุณหมอถามเราว่าถามเกี่ยวกับอาการของเราเห็นไหม เราสามารถที่จะบอกอาการเจ็บป่วยของเรากับบอกกับคุณหมอได้ไหม หรือว่าแม้กระทั่งคนอื่นถามเราว่าเรามีอาการอะไรแบบนี้เราเป็นอะไรหรือเปล่าเห็นไหม เราสามารถที่จะบอกคนอื่นได้ไหม เช่นว่าอ๋อนะฉันปวดหัวนะ ฉันไม่สบายนะ ฉันเจ็บท้อง ฉันเจ็บคออะไรแบบนี้เห็นไหมนักเรียนสามารถที่จะพูดได้หรือเปล่าเห็นไหมโอเค ในวิดีโอนี้ ก็จะครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยต่างๆ นั่นเอง ตลอดจนคำศัพท์ที่น่าสนใจคำศัพท์ที่มันจำเป็นในบทเรียนใน unit ที่ 2 ใน lesson ใน unit ที่ 2 แล้วก็ lesson ที่ 2 ในบทเรียนของเราหน้าที่ 36 นั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ Look at the first picture. Look at the first picture. The first picture is about do exercise. What does mean for do exercise? Do exercise equal ออกกำลังกายนั่นเอง Do exercise แปลว่าอะไรครับ แปลว่าออกกำลังกายครับ เห็นไหม หรือนักเรียนอาจจะพบเจอคำศัพท์ตัวนี้ เห็นไหมคำศัพท์ตัวนี้ก็แปลว่าออกกำลังกายได้เหมือนกันครับคำว่า workout workout ตัวนี้จะเป็นคำนาม แปลว่าการออกกำลังกายครับ ในปัจจุบันครับ เราค่อนข้างที่จะปรากฏเห็นชัดการใช้คำศัพท์คำว่า workout ที่มันหมายถึงการออกกำลังกายเห็นไหมมากกว่าคำว่า do exercise นั่นเองโอเคนะครับโอเค Move to the second picture. The second picture tell about take a shower. The second picture tell about the take a shower. What does it mean for take a shower? Take a shower แปลว่าอะไรครับ Take a shower แปลว่าอาบน้ำครับ Take a shower แปลว่าอาบน้ำหรือเราสามารถที่จะพูดได้อีกแบบหนึ่งครับ ที่แปลว่าอาบน้ำได้เหมือนกันก็คือ take อะไรครับ Take a bath ครับ Take a bath ก็แปลว่าอาบน้ำได้เหมือนกันโอเคไหมครับ นักเรียนครับคำศัพท์ตัวนี้น่าสนใจ แล้วก็ทำไมครูถึงบอกว่าน่าสนใจ เพราะว่าเด็กนักเรียนไทยใช้ผิดบ่อยผิดค่อนข้างบ่อยครับคำว่า bath ตัวนี้แปลว่า เป็นคำนามแปลว่าการอาบน้ำครับ ส่วนตัวนี้ครับนักเรียนคำศัพท์ตัวนี้คำว่า B A H T ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นคำนามเหมือนกันครับ แปลว่า บาทที่เป็นบาทสกุลเงินของเรานั่นเองครับ โอเคนะครับ นักเรียนไปใช้ให้ถูกนะ B A T H ตัวนี้ bath แปลว่าการอาบน้ำแต่ถ้า B A H T ตัวนี้คือบาทแปลว่าสกุลเงินของเรานั่นเองโอเค Move to the second move to the third picture. The third picture show about clean teeth. What does it mean for clean teeth? นักเรียนครับ clean teeth แปลว่าอะไรครับนักเรียนดูที่รูปเห็นไหมรูปบอกชัดเจนเลยใช่ไหมว่า clean teeth แปลว่าทำความอะไรครับทำความสะอาดฟันนั่นเอง clean teeth แปลว่าทำความสะอาดฟันครับ หรือนักเรียนสามารถที่จะพูดได้อีกแบบหนึ่งครับก็คือคำว่า brush teeth ครับ brush teeth แปลว่า แปรงฟันครับนักเรียน เห็นไหมนักเรียนสามารถพูดได้ 2 แบบเลยนะ clean teeth หรือว่า brush teeth ก็ได้อันนักเรียนมาดูคำศัพท์ตัวนี้น่าสนใจครับคำว่าฟัน T อะไรครับ T E E T H ตัวนี้แปลว่าฟันครับ เห็นไหมเป็นรูปพหูพจน์ มันจะเป็นฟันอะไร ฟันหลายซี่ครับนักเรียน ฟันหลายซี่ เห็นไหมเป็นพหูพจน์ครับ แต่ถ้าอะไรครับ แต่ถ้า T O O T H ตัวนี้คือ tooth ครับ มันจะแปลว่าฟันซี่เดียวครับ เห็นไหมฟันแค่ซี่เดียว โอเคไหมครับ teeth ตัวนี้เป็นพหูพจน์ teeth ตัวนี้เป็นพหูพจน์พหูพจน์แปลว่าฟันหลายซี่ แต่ถ้า tooth ครับ ตัวนี้เป็นเอกพจน์แปลว่าฟันซี่เดียว เพราะฉะนั้นเวลาเราจะพูดว่าเราแปรงฟัน เราต้องพูดว่า I brushed my teeth เห็นไหมก็คือเราบอกว่า อ๋อ เราแปรงฟันหรือว่าฉันแปรงฟันนั่นเองไหม เราอย่าพูดว่า I brushed my tooth ทำไมถึงพูดว่าอย่าพูดว่า I brushed my tooth เพราะว่าอะไร เพราะว่า <laughs> ไม่มีใครแปรงฟันซี่เดียวใช่ไหมครับ เห็นไหม เราต้องแปรงฟันหลายๆซี่หรือว่าทุกซี่เห็นไหมตรงนี้เราถึงพูดว่า I brushed my teeth นั่นเองโอเคนะครับ นักเรียนต้อง การที่นักเรียนจะสามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ นักเรียนต้องพยายามพูดให้เต็มประโยคเห็นไหม I brushed my teeth. I brushed my teeth. Okay, move to the next picture. The next picture is about sore throat. Sore throat. What does it mean for sore throat? Sore throat แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเจ็บคอนั่นเอง Sore throat แปลว่าเจ็บคอ โอเค Next is about cold. Cold, cold equal เป็นหวัดครับ เห็นไหม cold แปลว่าเป็นหวัดครับ Next, tell about stomach ache. Stomach ache แปลว่าอะไรครับ แปลว่าปวดท้องโอเค คำต่อไปครับ คำว่าอะไรเอ่ย คำว่า toothache. Toothache, toothache. Does the girl touched her cheek, right? ใช่ไหมครับ เด็กผู้หญิงคนนี้เขาจับที่แก้มของเธอ เพราะฉะนั้นเขาต้องปวดฟันครับ Toothache แปลว่าปวดฟัน And also the boy touched his head, so can I say headache, right? Can I? เด็กผู้ชายคนนี้เขาปวดหัวใช่ไหมครับ ใช่ครับ เห็นไหม Headache แปลว่าปวดหัวครับ โอเค เราเรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วนะ คำแรกคำว่า do exercise หรือว่า workout แปลว่าอะไรครับ แปลว่าออกกำลังกาย หรือว่าการออกกำลังกาย Take a bath, take a shower แปลว่าอาบน้ำ Clean teeth, brush teeth แปลว่าแปรงฟันครับ Sore throat แปลว่าเจ็บคอ Cold ก็คือเป็นหวัดครับ Stomach ache ก็คือปวดท้องครับ Toothache คือปวดฟัน แล้วก็ headache ก็คือปวดหัวนั่นเอง โอเค นักเรียนเรามาดูตัวนี้ครับ น่าสนใจก็คือเรามาดูคำแรกคำว่า cold C อะไรครับ C O L D cold ตัวนี้ครับ เห็นไหมในรูปนี้มันแปลว่าอะไรนะที่ครูสอนไปมันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเป็นหวัด ถ้ามันเป็นคำนามคำนักเรียน C O L D ตัวนี้ C O L D ตัวนี้ถ้ามันเป็นคำนามครับ มันจะแปลว่าเป็นหวัดครับ เช่นในรูปประโยคมันจะเป็นแบบนี้ครับ I have a cold. I have a cold ครับ เห็นไหม I have a cold ก็คือฉันเป็นหวัด เห็นไหม cold ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นคำนามในประโยคครับ เห็นไหมพอทำหน้าที่เป็นคำนามปุ๊บมันจะแปลว่าเป็นหวัด แต่ถ้า cold C O L D ตัวนี้มันทำหน้าที่เป็น adjective เห็นไหมมันจะแปลว่าถ้ามันทำหน้าที่เป็น adjective ครับ มันจะแปลว่าเย็นนั่นเองครับ โอเค เรามาดูตัวอย่างประโยคครับ เขาบอกว่า The weather is cold ก็คืออะไรครับ ก็คืออากาศมันมีสภาพที่เย็นนั่นเองไหม cold ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น adjective ครับทำหน้าที่เป็น adjective เห็นไหมพอมันทำหน้าที่เป็น adjective ปุ๊บ มันจะแปลว่าเย็นนั่นเอง โอเคนะครับคำต่อไปครับคำว่าอะไรครับคำว่าเด็กผู้ชายคนนี้เขาจับที่ท้องใช่ไหม So He has a stomach ache, right? ถูกต้องครับ Stomach ache C H E เห็นไหม stomach ache ตัวนี้ครูจะแยกคำศัพท์มาให้นักเรียนดูนะ มันจะแยกได้เป็นคำนี้ครับคำว่า stomach stomach S T O M A C H stomach ตัวนี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าท้อง หรือแปลว่ากระเพาะก็ได้ครับ กระเพาะอาหารไหม stomach แปลว่าท้องหรือว่ากระเพาะอาหาร stomach มันต้องบวกด้วย ache ครับ C A C H E เห็นไหม ache ตัวนี้แปลว่าอะไรครับ ache ตัวนี้แปลว่าอาการเจ็บป่วยครับ อาการเจ็บปวดครับนักเรียนมาดูคำต่อไปครับคำว่าอะไรตัวนี้ Does this girl touch her cheek, right? ใช่ไหม เด็กผู้หญิงคนนี้เขาจับที่แก้มของหล่อนใช่ไหม เขาจับที่แก้มของเธอใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขามีอาการอะไรต้องเป็น tooth อะไรครับ toothache แน่เลยใช่ไหมครับ Toothache เพราะฉะนั้นครูก็จะแยกคำศัพท์มาให้นักเรียนดูซิมันมาจากคำไหนบ้าง มันมาจากคำว่า tooth บวกคำว่า ache A C H E เหมือนเดิมครับ เห็นไหม tooth แปลว่าฟัน ache แปลว่าอาการเจ็บปวด เพราะฉะนั้นรวมกัน toothache ก็คืออาการเจ็บฟันนั่นเอง เห็นไหม ต่อไปครับคำต่อไปคำว่าอะไรครับ ตัวนี้เด็กผู้ชายคนนี้เขาจับที่หัว เพราะฉะนั้นเขาต้องมีอาการอะไรแน่เลย ปวดหัวใช่ไหมครับปวดหัวภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า H S E A D A C H E H A ถ้าครูแยกคำศัพท์เห็นไหมมันก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ H H E A D เห็นไหมแปลว่าหัวเห็นไหมมันบวกด้วยอะไรครับ มันบวกด้วยคำว่า ache A C H E เห็นไหมครูบอกไปแล้วว่าคำว่า A C H E ตัวนี้มันแปลว่าอาการเจ็บป่วย เพราะฉะนั้น H บวก A กลายเป็น H A มันก็แปลว่าอาการปวดหัวนั่นเอง โอเคนะครับโอเคนะต่อไปครับเรามาดูประโยคถามตอบเกี่ยวกับอาการครับ เห็นไหมเราจะสามารถพูดถามตอบเกี่ยวกับประโยคอาการได้ยังไงเรามาดูครับ เขาบอกว่า What's wrong with you? เห็นไหมคุณเป็นอะไรหรือเปล่า คุณมีอาการอะไรหรือเปล่า เห็นไหมเราจะตอบยังไง เราบอกว่า อ๋อนะ I have a cold อ๋อนะฉันเป็นหวัดนะแบบนี้เห็นไหมนักเรียนดูตรงนี้ครับ apostrophe s ตัวนี้นักเรียนบอกครูครับ apostrophe s ตัวนี้ นักเรียนคิดว่ามันคืออะไร มันแสดงความเป็นเจ้าของไหม ไม่ใช่ใช่ไหมครับ เห็นไหม apostrophe s ตัวนี้มันย่อมาจากอะไรนะ มันย่อมาจาก what is นั่นเอง เห็นไหม ตัวนี้รูปย่อตัวนี้เราเรียกว่า contraction เนาะ ก็คือเป็นฟอร์มรูปย่อนั่นเอง What's wrong with you? I have a cold เห็นไหมเรามาดูตัวอย่างเรามาดูประโยคถามคำถามซิถามเกี่ยวกับอาการ What's wrong with you? คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เห็นไหม ประโยคคำตอบที่เราจะตอบเรามาดูโครงสร้างประโยคเขาสิครับว่าเราจะตอบว่ายังไง เห็นไหมประโยคคำตอบคือ I have บวกด้วยอะไรครับ บวกด้วยอาการนั่นเองเห็นไหมเรามาดูตัวอย่างซิ What's wrong with you เห็นไหมคุณเป็นอะไรหรือเปล่า I have a headache ก็คืออ๋อนะ ฉันมีอาการปวดหัวนะ What's wrong with you? คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เห็นไหมเราก็ตอบว่า I have a stomach ache อ๋อนะ ฉันแบบปวดท้องอ่ะ ฉันรู้สึกปวดท้องอ่ะแบบนี้เห็นไหม I have a stomach ache นักเรียนคำว่า stomach ache ตัวเนี้ยมันคืออาการปวดท้องแบบอารมณ์แบบปวดท้องแบบเป็นโรคกระเพาะอะไรเงี้ย มันไม่ได้ปวดท้องแบบปวดท้องขี้ปวดท้องถ่ายแบบนั้นนะครับนักเรียน มันไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะ โอเค เราต้องเคลียร์นะเรามาดูประโยคถามตอบอีกอันครับนักเรียน ประโยคถามตอบอีกอัน What's wrong with Peter เห็นไหม อันนี้สมมติเป็นเราใช่ไหมเราถามว่า เฮ้ย ปีเตอร์เป็นอะไรหรือเปล่า เห็นไหม เห็นไหม เพื่อนของเราก็จะตอบเราว่า อ๋อนะ ปีเตอร์เขาเป็นอะไรเนี่ย He has a stomach ache ก็คือ อ๋อ ปีเตอร์เขาปวดท้องอ่ะ เขารู้สึกปวดท้องแบบเนี้ย เห็นไหม เรามาดูประโยคคำถามครับฟอร์มของประโยคคำถามก็คือ What's wrong with someone ก็คือ เห็นไหม What's wrong เกิดsomeone ตัวนี้ก็คืออะไรครับ ก็คือคนที่เราถามนั่นเอง คนที่เราถามนั่นเอง เช่นเราถามว่า What's wrong with Peter? Peter เป็นอะไรหรือเปล่า เห็นไหม ประโยคโครงสร้างประโยคคำตอบครับ เห็นไหม he หรือว่า she แล้วก็บวกด้วย has แล้วก็บวกด้วยอาการครับ he ตัวนี้เราจะใช้กับประธานที่เป็นผู้ชายกับผู้ชาย ส่วน she ตัวนี้เราจะใช้กับประธานที่เป็นผู้หญิงครับ เห็นไหม เช่นตัวนี้เขาถามว่า What's wrong with someone what's wrong with Peter เห็นไหม Peter เขาเป็นอะไรหรือเปล่า Peter เป็นผู้ชายใช่ไหมครับ เราต้องใช้ he เห็นไหม เราก็ตอบว่า อ๋อนะ He has a stomach ache เห็นไหม ถ้า Peter ปวดท้องก็คือ he has a stomach ache เห็นไหม เรามาดูตัวอย่างอีกครับ What's wrong with Peter เห็นไหม He had a sore throat เห็นไหม Peter มีอาการยังไง อ๋อนะ Peter มีอาการเจ็บคอ What's wrong with Jane เห็นไหม Jane เป็นผู้หญิงเห็นไหม เราต้องใช้คำว่า she เห็นไหม ประโยคคำตอบก็คือ she had a toothache ก็คือเจนมีอาการอะไรครับ เจนมีอาการปวดฟันนั่นเองครับโอเค เดี๋ยว เรามาทวนกันครับนักเรียนวันนี้เราเรียนไปแล้วอาการเจ็บป่วยต่างๆ นักเรียนจำได้ไหม เรามาทวนอีกรอบนะครับ What's wrong with you? เห็นไหมอันนี้คือประโยคคำถามใช่ไหมครับ What's wrong with you? คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอ๋อนะ เราก็ตอบไปว่าอ๋อ I have a cold. ฉันอะไรครับ ฉันเป็นหวัด What's wrong with you? I have a อะไรครับ เราจับที่คอ แสดงว่าเราต้องอะไรครับ เราต้องเจ็บคอแน่เลย I have a sore throat ครับจบประโยคต้องมีจุด full stop ในประโยคภาษาอังกฤษครับนักเรียน ประโยคภาษาอังกฤษที่สมบูรณ์นักเรียนต้องมีจุด full stop นะครับ ถึงจะเรียกว่าประโยคภาษาอังกฤษที่สมบูรณ์ต่อไป What's wrong with you? เห็นไหมเราจับที่ท้องแน่นอน เราต้องอะไรครับ เราต้องปวดท้องแน่เลย I have a อะไรครับ stomach ache ครับ I have a stomach ache ครับ What's wrong with you? คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เราจับที่แก้มตรงนี้แน่นอนครับ เราต้องอะไรครับ เราต้องปวดฟันแน่เลย I have a tooth อะไรครับ I have a toothache ครับมีจุด full stop ต่อไปอันสุดท้าย What's wrong with you? คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เห็นไหม เราตอบว่าอะไรครับ เราจับที่หัวแน่นอนครับ I have a headache ครับแล้วก็มีจุด full stop โอเคนะ วันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอาการที่เราเป็นอาการที่เราเจ็บป่วย โอเค นักเรียนอย่าลืมกลับไปท่องนะครับ กลับไปดู กลับไปฝึกพูดประโยคถามตอบเกี่ยวกับอาการนะ เดี๋ยวนักเรียนก็จะจำได้ โอเคนะครับ วันนี้ก็วิดีโอนี้มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ